สวัสดีครับชาว YouTube ทุกคนนะครับผมกลับมาด้วย Sonic นะครับ วิธีการตั้ง จูนคาบูนะครับเอาไว้คือว่า ขึ้นลงง่ายนะครับไม่ใช่ว่าค้างอยู่นะครับเพื่อนๆวิธีการว่าของมันนะครับ อากาศนะครับ อากาศมันต้อง แบบว่าไม่รั่วไหลนะครับมันเป็นคาบูอากาศนะครับไม่ใช่ว่าใช้ลูกเร่งนะครับ อันนี้คือว่าผมมาอุด ต้องปิดรูตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับต้องเอาแบบว่า ทดสอบว่าเราต้องอย่าให้มันรั่วเข้าใจไหมครับคือว่าเราเป่า คือว่าเราอย่าเล่นคันเร่งใช่ไหมครับ คือว่าเราเอาปากนะครับเป่าเลยครับ ถ้าว่าเป่าเสร็จมันลุกเร่งมันจะขึ้นนะครับ รูนี้นะครับ แล้วก็เสร็จเราอุดรูนี้เสร็จเราก็ ที่ว่าใต้ ตรงนี้เห็นไหมครับมันมีอยู่2ท่อนะครับเราต้องอุดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรามาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ โชคเนี่ยมันต้องใช้ได้ด้วยนะครับคือว่า เดี๋ยวมาตัดเครื่องกัน นี่นะครับ เครื่องมันต้องนิ่งนะครับ แล้วก็เบิ้ลเลยครับ คือว่ามันขึ้นเร็วลงเร็วนะครับเพื่อนๆนะครับ คือว่า Sonic นะครับมันมีปัญหาที่ว่าคอคาบูนะครับมันชอบขาดนะครับ เพื่อนๆหลายคนเคยเจอมาแล้วใครขับ Sonic เนี่ยนะครับ ของผมไอ้นี่ก็มันก็ขาดอยู่นะครับผมก็ใช้วิธีการ คือว่า ไม่ต้องให้มันเครียดเกินนะครับเราเอา อะไรเอามันยันขึ้นไว้ข้างบนนะครับ ขอให้มันอยู่แบบว่าอยู่นิ่งๆนะครับ นานวันเข้ามันจะขาดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยว ผมคลิปนี้ผมลาไปด้วยเท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ